สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปจาก Ava Crochet นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำกิ๊บป๊อกแป๊กสำหรับติดผม โดยที่เราจะถักเป็นดอกไม้น่ารักน่ารักติดเข้ากับกิ๊บนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี เข็มโครเชต์แล้วก็ด้ายสองสีเลือกสีตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็มีเข็มเย็บผ้าได้แล้วก็ กิ๊บป๊อกแป๊กนะคะลูกปัด กรรไกรแล้วก็ปืนกาวค่ะ วิธีการถักนะคะเราจะเริ่มถัก จากดอกชั้นในก่อนนะคะ โดยการที่ ทำห่วงด้ายเป็นวงกลมเพื่อที่เราจะทำโซ่นะคะ แล้วก็ ขึ้นต้นด้วยโซ่6ครั้ง1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วก็ลดห่วง ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3ครั้ง แล้วก็พันควัก เข็ม ทิ่มลงไปในช่องโซ่6เนี่ยนะคะ3ครั้ง แล้วก็โซ่3นะคะ ทิ่มลงไปในช่องโซ่6อันนี้ก็คือ เราจะได้เป็น กลีบ1กลีบนะคะ ทำซ้ำแบบเดิมไป ให้ได้5กลีบนะคะโซ่3พันควัก3ครั้ง ก็จบโซ่3ขึ้นต้นโซ่3นะคะ พันควัก3ครั้ง ถ้าเรารู้สึกว่าช่องโซ่มันแน่นๆเราก็ ดึงขยับเพื่อที่จะให้มี ช่องให้เราทำ ต่ออีก2กลีบนะคะ โซ่3พัน3ครั้ง แล้วก็ จบที่โซ่3เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็น ดอก มี5กลีบแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำกลีบชั้นที่2นะคะเราก็เปลี่ยนสีด้ายเป็นอีกสีหนึ่ง แล้วเราก็ พันควัก ระหว่างช่องกลีบนี่ค่ะช่องไหนเราจะเริ่มที่ช่องไหนก็ได้นะคะ พันควักอีกครั้งหนึ่งที่ตรงตอนเริ่มต้นเพราะว่าเราจะกัน เผื่อด้ายไม่ให้ด้ายหลุดนะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม ก็ถักแบบพันควักนะคะ ทิ่มลงไปบน กลีบดอกเดิม ช่องละ2ครั้ง 3 4 5 6แล้วก็พันควัก แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ กลีบ1กลีบแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำซ้ำแบบเดิมไปจนครบ5กลีบนะคะ พันควัก 1 2 3 4 5 6เก็บที่3,000 2 3 4 5 1 2 3ถ้าถักไปแล้วรู้สึกว่ามันแน่นเราก็ขยับ เพื่อที่เราจะได้ถักได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปกลีบสุดท้ายนะคะ เวลาเราทำ กลีบดอกตรงนี้เราไม่ต้อง ดึงด้ายยาวมากนักนะคะ 3 4 5 6พอกลีบสุดท้ายนี่เราก็ ปิดแถว จิ้มลงไปตรงที่เดิมนะคะ ตัดด้ายออก นี่นะคะ เราก็จะได้เป็น ดอกไม้ ส่วนด้ายที่จบเราก็มัดปมไว้หน่อยนะคะกัน ด้ายหลุด ชายด้ายข้างหลังนี่เรา ยังไม่ต้องไปสนใจนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บงานทีหลังอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นดอกไม้5กลีบต่อไปเราจะทำเกสร ด้วยการ เย็บลูกปัด ใส่เข้าไปนะคะ ถ้าใครขี้เกียจเย็บก็อาจจะใช้ปืนกาว ติดก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะ กลัวว่ามันจะหลุดนะ อันนี้เราต้องการที่จะทำให้มันแน่น สอดเข็มจากด้านหลังนะคะเข็มเย็บผ้า ร้อยเป็นลูกปัดใส่เข้าไปนะคะ ด้านหลังเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะ ไม่สวยนะคะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะติดกาวอีกทีหนึ่งอยู่ดีนะคะ นี่เราก็ตัดชายด้ายได้เลยค่ะ นี่นะคะง่ายๆเราก็จะได้ เป็นดอกไม้ ต่อไปเราจะนำดอกไม้มาติดเข้ากับ กิ๊บนะคะ ก็มาเลยนี่กิ๊บ เป็นกิ๊บป๊อกแป๊กนะคะ ขั้นตอนการติด เราก็ ใช้ปืนกาวนะคะ แล้วก็ติดดอกไม้ กดไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ มันแห้ง ให้มันติดกับกิ๊บไม่ให้หลุดนะคะ ทำเป็นคู่หนึ่งเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ภายใน 10 นาที เราก็จะได้กิ๊บ ป๊อกแป๊กสวยๆ ใครที่จะทำขายหรือว่าทำใช้เอง ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจงานถักโครเชต์ในแบบทั้งแบบ ง่ายมือใหม่หรือว่ามือสมัครเล่นมือปานกลาง หรือคนที่พอจะมีพื้นฐานสนใจอยากจะถักงานในแบบต่างๆ ก็ คอยติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งจะมีมานำเสนอ ในแบบต่างๆเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ